วันนี้นะคะเราต้องมาวิเคราะห์ค่ะถึงการเมืองทั้งสนามเลือกตั้งใหญ่ แม้ว่าอีกไกลกว่าจะมาถึงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ
ครับ
ว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเองเขาต้องเก็บคะแนนไปเรื่อยๆค่ะ บางทีไปสู้กันโค้งปลายเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะคะและปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นเดียวกันในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกล
ครับ
เพราะตอนนี้หลายพรรคการเมืองเขาก็กังวลค่ะโดยเฉพาะถ้าหากพูดถึงสนามเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะเกิดขึ้นต้นปีหน้านะคะ
อืม
ก้าวไกลลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และบ้านใหญ่เขาจะสามารถยึดครองพื้นที่ได้ไหม และที่หนักกว่านั้นก็มีข่าวมาต่อเนื่องเช่นเดียวกันว่า บ้านใหญ่อาจจะมารวมกับก้าวไกลเนี่ยเป็นหนึ่งปัญหาของพรรคการเมืองที่อยู่มานานทั้งเก่าทั้งเก่าและเคยเป็นบ้านใหญ่ทั้งหมดนะคะ
ครับ ไอกระแสการย้ายค่ายจากสีนู้นสีนี้มาสีส้มก็เพราะว่ากระแสทางการเมืองมันเทไปให้ทางก้าวไกลเนี่ยทำให้ตอนนี้หลายคนซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในทางการเมืองก็อยู่ไม่ติดที่นะครับใครจะย้ายก็ต้องไปสกัดเอาไว้ก่อน
เออ ค่ะ อืม อยู่ไม่ติดที่เมื่อกี้นึกว่าโอ้อยู่ไม่ติดที่ประเทศไทยก็เลยเดินทางไปต่างประเทศแทนไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ อ่ะ มีเหมือนกัน
<laughs>
ไปต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเป็นดาวสองดวง
ค่ะ เออ
ปกติจะเห็นแต่นายกเศรษฐาไปล่าสุดมีการควงคุณอุ๊งอิ๊งไปด้วยแล้ว
เซอร์ไพรส์มาก
แบบเป็นทางการเลย
ไม่รู้เลยว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเดินทางไปฝรั่งเศสกับท่านนายกเศรษฐานะคะวันนี้
เราก็ไม่รู้เราคิดว่าต้องติดตามผ่านหน้าเพจคุณแพทองธารปรากฏว่าไม่ต้องไปดูหน้าเพจคุณแพทองธารนะครับดูหน้าเพจท่านนายกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ถ้างั้นกลับมาถามอีกรอบได้ไหมว่าตอนนี้ประเทศไทยมีนายกกันกี่คน
เออจะสองหรือสาม
ค่ะ
หรือว่าจริงๆหนึ่งกันแน่นะครับอ้าวมาดูในประเด็นกระแสของการเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างจะต้องเลื่อนแม้แต่กระทั่งเทศกาลเชงเม้ง
อืม
ที่จะต้องไปอยู่ช่วงต้นเมษาอันนี้สอบถามคนเชื้อสายจีนมาเขาบอกว่าทุกวันที่ห้าเมษาจะเป็นวันไหว้
ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากอดีตนายกทักษิณบอกจะไปไหว้บรรพบุรุษที่เชียงใหม่ก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ
เลื่อนกลับมาก่อนได้ไหม
ฮะ
เอาเป็น สัปดาห์หน้าเลยกลางมีนาเลย
เอา โอ้
แม้แต่เทศกาลเชงเม้งก็อาจจะต้องเลื่อนให้นายกทักษิณนะครับอันนี้เป็นกำหนดการที่ได้มีการแจ้งไว้แล้วซึ่งก็ตอนนี้ติดตาม สิบสี่ถึงสิบหก มีนาคมนี้การเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ภารกิจลับอีกเรื่องหนึ่งคือการไปคุยกับบ้านใหญ่เชียงใหม่หรือไม่เนื่องจากมีกระแสข่าวว่าคนของเพื่อไทยอาจจะย้ายไปอยู่กับพรรคก้าวไกลเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวรายงานท่ามกลางการลงพื้นที่อย่างหนักของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็การออกมาให้สัมภาษณ์ของคนบ้านใหญ่ในพื้นที่เชียงใหม่อย่างตระกูลบูรณุปกรณ์นะครับการลงสมัครเลือกตั้งนายกอบจที่จะถึงในต้นปีหน้าอาจจะมีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่ก้าวไกลครั้งนี้ก็เลยมีการรายงานกันว่าการที่อดีตนายกทักษิณเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่อาจเป็นการพูดคุยเพื่อเบรกไม่ให้ไปก้าวไกลหรือไม่
ค่ะ
รายงานข่าวนี้จริงเท็จแค่ไหนแต่ก็สอดคล้องกับนักวิชาการด้วยนะครับไปดูในประเด็นของการเลือกตั้งนายกอบจนะครับเพราะว่าก้าวไกลเขาน่าจะเอาจริงกับการส่งคนเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดเชียงใหม่เองเดิมทีนายกอบจเป็นสวกองนะครับชื่อคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจเชียงใหม่ เป็นคนปัจจุบันเป็นคนสายวังบัวบานนะครับเจ๊คนดังที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคุณพิชัยที่มองกันว่าในอนาคตอาจจะไม่ได้ลงอีกครั้งเนื่องจากว่าตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาภายหลังจากที่อัยการสูงสุดแถลงเมื่อปลายกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่ามีการรับดำเนินคดีอาญาในกรณีเปลี่ยนแปลงสำนวนและลดความเร็วของทายาทเครื่องดื่มชูกำลังท่านหนึ่งนะครับสำหรับคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์ถูกจับตามองว่าในครั้งนี้อาจจะมีการพูดคุยกับนายใหญ่ทักษิณชินวัตรหรือไม่เพราะการลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจในปีหกสามที่ผ่านมาคุณบุญเลิศนั้นพ่ายแพ้ให้กับสวก้องคุณพิชัยแต่ในครั้งนี้หากสวก้องคุณพิชัยติดปัญหาเรื่องคุณสมบัติก็อาจจะต้องดันคุณบุญเลิศบูรณุปกรณ์ภายใต้ชายคาพรรคเพื่อไทยอีกครั้งแต่ท่ามกลางกระแสข่าวว่าตระกูลบูรณุปกรณ์กำลังจะย้ายไปอยู่กับพรรคก้าวไกล เลยมีการพูดคุยกับคุณบุญเลิศนะครับเพื่อให้ลงสู้ศึกในสนามเลือกตั้งอบจปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าในนามพรรคเพื่อไทยต่อไปนะครับ